แล้วมันต้องเป็นบอสที่หาตามไปโอ
มันก็มีคนบ้าหาไปโออยู่
กูได้แล้ว หนึ่งขวดกูได้หนึ่งขวด <laughs> กูรอดแล้ว ปัก
ก็
ไหนรอดวะ
กูน่าให้มึงทำชาไหมนี่ให้นะ ฮะ โซแซนเพื่อนนี่แบล็กสโตน
ไม่ใช่ กูเปลี่ยนช่องอยู่กูลืม
มึงเป๋อ
อ๋อ
มึงจะถูกให้หมดเด้
กูยังไหนไม่ครบเลยนะโอ้ชี้ก็จะ
โอ้เพื่อน ตันตราเลยเออ
แล้วกูโดนล็อก ไปไหนไม่ได้
เพื่อนมึงจะตายอ่ะเคนมึงจะตายอ่ะ อันนี้เคนเอาเอา
ผมว่างสลับผม
เอา เอาเคลียร์ไปไว้กดไอ้นี่ไป
เอาตัวนี้
ให้มึงเอาไว้กดช่วยช่วยชีวิตตัวเองเพื่อน
กูกดปุ๊บกูตายเลยเพื่อนกูกดปุ๊บกูตาย กูกระโดดปุ๊บกูตายเลย เดี๋ยวกูมาแล้วนะ
ลืมให้มึงไอ้นี่ด้วยว่ะ มันดิ้งยัดให้
ยัดเองเลย
เล่มสุดท้ายจริงดิ
เลยไหมเนี่ย จะทำอะไรบ้าง เนี่ย อ๋อ เอ้ามองไม่เห็น หนึ่ง หนึ่ง
นึกออกหมด เดี๋ยวพ่อนึก
เออ
ตามชื่ออะไร กูต้องการทำดาบเป็นของตัวเองแหละ
โอเคเนี่ยกูไปอาบน้ำเตรียมตัวกินข้าวไปก่อนเป็น1 ทุ่มครึ่งกูก็ตายแล้ว
แล้วเซเฟียคือใครวะ เซเฟียคือตัวอะไร ไม่เคยเห็นหน้าแฮะเอเธอร์รอมีบอกป่าวะ ไม่น่าใช่ไอ้ก้อนนี้ อันนี้โกลเด้นสวิตมันตัวอะไรวะ
เอ๋
ก็ไปอินฟิวชั่นมันใช้เวล101เลยนะ เยอะครับ
พอตัดท่อนแล้วนะเรื่องตัดท่อนได้เลยร้อยไม่ได้ซื้อไฟมา ไม่ได้สว่างว่าซื้อไฟมาว่าสูงหน่อย
ขวา
เออ เออโอเคไม่ได้ผลนะมึงแตงมาเริ่ม เอ้ย